สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ ก็น้ำมันเฟืองด้วยครับ ก็จะมีเปลี่ยนแหวน รองน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ เมื่อวานเปลี่ยนไปตัวหนึ่ง แต่วันนี้ จะมาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งครับ ลุยครับผม อุปกรณ์ที่ใช้มี ตัวทีเอ้ยไม่ใช่สามทาง คีม บล็อกเบอร์สิบสองครับ น็อตน้ำมันเครื่องจะเป็น น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์สิบสอง ผมให้ดู นี่ครับพี่บี มองเห็นไหมครับ หกสอง ก็ทำการ ขันน็อตออกเลย ผมว่า Honda Click ถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายกว่า Honda Lead นะ สำหรับผมนะ อันนี้ผมถ่ายที่ สองพันแปดร้อย กิโลเมตรครับ ไม่ไม่ดำเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ กระดาษทิชชู่ ขาดไม่ได้เลยครับ กระดาษทิชชู่ เปื้อนมือ ระหว่างนี้เราก็เปิดฝา เติมน้ำมันเครื่องรอเลย ไม่นี่ นี่ครับ ไว้นี่ก็ ผมก็จะเช็ค แหวนรอง น็อตสายน้ำมันเครื่องตลอดนะ ยังใช้ได้ครับแต่บาง รอบหน้าเดี๋ยว รอบหน้าก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ นี่ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน หมดยัง ก็ผมตะแคงอย่างนี้ตลอด หมดแล้ว
พี่คะ
ครับผม
บ้านหลังนี้ขายแล้วเหรอคะ
ยังครับ
เมื่อก่อนนี้มันมีป้ายบริษัทเขาบอกขายไหมหรือว่ายังไง
ใช่ เขาเขาขายอยู่นะพี่ลองลองถามบ้านหลังที่สองตรงเนี้ยพี่ หลังแรกแล้วก็หลังที่สองที่เขาเลี้ยงแมวเนี่ย หลังซ้ายเลี้ยวซ้ายอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ครับเลี้ยวซ้ายไปหลังหลังนี้แล้วก็อีกหลังติดกันเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ หมดแล้ว ก็ขันน็อตกลับ นี่ ออกไปก่อน อึ๊บ ขันแน่นไปเลย แป๊บนึง โอเค แน่นแล้ว นี้ก็จะเติมครับผม นี่ผมก็จะมี นี่ครับ ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ อันนี้ในกล้องอาจจะดำ ไม่เป็นไร ถ่ายเร็วถนอมเครื่องรถ นี่ผมจะใช้กลวยตัวนี้ครับ อันนี้สั่ง ตามแอปตามอะไรได้เลย เปื้อนอะไรวะอยู่ในถุงไม่น่าเปื้อนนะ นี่ครับมันจะพอดีเลยนะครับเนี่ย ไม่มีไม่มีหยดครับ น้ำมันเครื่อง ผมว่าเหมือนกันนะผมใช้ พี ที เอ็กซ์ ใช้ Lead ใช้เวฟใช้คลิกเนี่ย ศูนย์จุดแปด ลิตรเท่ากันครับ นี่ของรถ อเกียร์ออโตเมติก คือใช้ตัวเดียวกันได้หมดครับ ผมเลือกเป็นธรรมดา จะมีแบบ เรียกอะไรนะสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมใช้ธรรมดา เจาะเจาะ เติมไป
ไปหาแกแล้วแกไม่อยู่บ้าน
เขาไปธุระ
เหรอคะ
น่าน่าจะใช่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแกก็มาปกติแกอยู่บ้านตลอด
อืม เดินหาอะไรผู้ ฮะ เดินหาอะไร เปล่าหนูเห็นป้ายเอาออกไป เขาขายเหรอ รอเจ้าของยาก ฮะ ขายด้วย อืม ไม่ไม่คุยกับป้าจอย เออสองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ด เหมือน
ไม่ต้องต้องคุยกับป้าจอย
เนี่ยครับใช้ดีมาก
เหมือนบ้านเราปะแต่แต่เนี้ยเหมือนตรงบ้านเดียวกับเรา
เสร็จปุ๊บก็เก็บเข้าถุง เช็ดหน่อย
เดี๋ยวเรา
เข้าถุงไปก่อน
หมดแกก็ไม่ไม่ไม่อยู่
ผมก็จะห่อถุงไว้อย่างนี้ เรียบร้อยน้ำมันเครื่อง ปิดฝา แข็งนับแน่น เรียบร้อยครับผม
ป้าจอย ป้าจอยไม่สบายเหรอคะ?